สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับแม่เลิศโคราชอีกแล้วจ้า มื้อนี้วันหยุดหาแนวกิน มื้อนี้สิมายำไข่เยี่ยวม้ากินจ้ะ จ้ามื้อนี้สิมีไข่เยี่ยวม้า มีพริก มีต้นหอม มีหอมแดงจ้ะ มีมะนาว มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็มีน้ำปลา มีแค่นี้เนาะค่ะ เอาของ ที่ซื้อมาแล้วมันเหลือใส่เนาะใส่ตู้ไว้ ก็บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปหาแนวมาใส่เพิ่มใส่แค่นี้จ้ะมีมีแค่ใดใส่แค่นั้น ใส่แค่มีของที่อยู่ในห้องจ้าบ่ต้องไปสรรหา มื้อนี้วันหยุดจ้ะ สิยำไข่เยี่ยวม้ากินจ้า ลงมือเลยจ้า ลงมือเลยจ้า น้ำปลาสามช้อน มีน้ำตาลปี๊บจ้ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปยังนิดหน่อยแล้วก็ เร่งน้ำตาลปี๊บให้มัน ละลายก่อนนิดหน่อย เฮ็ดกินเล่นๆซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีแนวกิน มีไข่อยู่ก็มีของเหลือของหยังอยู่ในตู้เราก็เก็บมาเฮ็ดเอาเนาะ บ่จำเป็นต้องไปซื้อ ตั้งโอตั้งเอมาใส่ดอก บ่ต้องให้มันครบ สูตรก็ได้ ใส่น้ำตาลใส่ลงไปน้ำ บวงหนึ่ง เค็มบ่ <laughs> ได้กินบ่เค็ม ใส่บักพริกจ้า ไม่ใส่แค่นี้ตั้งโอกับบ่มีหยังกับบ่มีค่ะบ่มีเครื่องใส่แค่นี้ บ่ใส่หลาย ใส่แค่นี้ก็แซ่บได้จ้ะมันอยู่ที่ฝีมือ อยู่ที่ฝีมือนะจ๊ะ น้ำมะนาวบีบลงไป มักส้มก็ใส่หลาย มักบ่ส้มก็ใส่หน่อย เฮ้ แซ่บแน่นอนพี่น้อง เจ้ารับรอง ซิมพี่น้องซิมซิมน้ำมัน เติมน้ำตาลอีกส่วนหนึ่ง โอ้ยบ่แม่นน้ำตาลเว้าผิดพี่น้องแบบ น้ำปลา ลาย แม่เลิศลายแล้ว จ้าโอเคแล้วจ้า ราดเลยจ้ะ นี่ไข่เฮา ราดลงไปเลย จ้า เรียบร้อยจ้ะ ยำไข่เยี่ยวม้า บ่มีต้นผักชีใส่ แค่นี้ก็แซ่บได้ ลองเฮ็ดเบิ่ง มาซิมจ้ะมาซิมกันเลย นี่จ้ายำไข่เยี่ยวม้าเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้ ซิม ซิมคือเก่า ซิมตอนใหญ่เลย เลยสิบ่ใส่เผ็ดอันบ่กินเผ็ดปานใดเนาะ จ้ะซิมจ้ะซิม จ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่ง ซิมแล้วก็แซ่บคือเก่าค่ะ เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้จ้า แซ่บจ้ะแซ่บคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เลิศโคราชให้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าบอกกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ